สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สถานีความสุขของโค้ช Enjoy ค่ะ เมื่อชีวิตมาถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณจะมีสิทธิ์เลือก เลือกว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน และสิ่งที่คุณต้องเลือก ถ้าเราเห็นแล้วว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาใช้ชีวิตกันยังไง เราเลือกอยากที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นี่คือทางลัดค่ะ ที่จะทำให้คุณเห็นว่ามันมีอะไรบ้างที่ชีวิตคุณควรจะเลือกและให้ความสำคัญ การหาเหตุผลที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข เป็นเรื่องแรกค่ะ เลือกที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข เลือกที่จะมีชีวิตอย่างที่เป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง เลือกเส้นทางชีวิตอย่างที่คุณอยากจะเป็น อยากจะมี หาจุดหมาย หาแนวทางเลยค่ะ ว่าสุดท้ายแล้ว คุณอยากที่จะให้ชีวิตคุณเป็นไปในแนวทางไหน แล้วถ้าอยากที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณโฟกัสเลยค่ะว่า คุณอยากจะมีชีวิตแบบที่คนที่เขาสำเร็จเขามีกัน เขาจะต้องทำงานอะไร ใช้ชีวิตแบบไหน มีรูปแบบวิธีการคิด วิธีการมอง การเรียนรู้และทัศนคติแบบไหน คุณมองแล้วคุณวางรากฐานชีวิตที่คุณต้องการ เป็นเรื่องแรกที่สำคัญนะคะ หลังจากนั้นข้อสองที่สำคัญที่ตามมาก็คือ เราจะมีชีวิตอยู่ได้ก็จากการทำงาน และถ้าคุณมองว่างานที่คุณต้องการจะทำเป็นงานที่จะทำให้คุณสามารถที่จะนำพาไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการตามข้อหนึ่งได้ คุณก็ต้องเลือก และที่สำคัญก็คืองานที่คุณเลือกที่จะทำ อย่าลืมนะคะว่าคุณจะต้องอยู่กับมันไปอีกนาน งานนั้นควรจะเป็นงานที่คุณมีความรู้ มีความสามารถ ทักษะ แต่เรื่องแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณไปทำเพิ่ม ไปหาประสบการณ์เพิ่มได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องเลือกงานที่คุณรัก และสามารถที่จะใช้เวลาอยู่กับความรักในงานของคุณ เพื่อที่จะทำให้ทั้งสองอย่างนี้นำพาคุณไปสู่การใช้ชีวิตที่มีความสุข คิดภาพดูนะคะว่าถ้าเราได้อยู่กับงานที่เราไม่อยากทำ วันทั้งวันคุณไม่ต้องคิดถึงความสุขเลย แล้วคุณจะอยู่แบบนั้นไปยังไง การที่ได้ทำงานที่ตัวเองรัก บางครั้งค่าตอบแทนอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราให้ความสำคัญด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราเลือกได้ตั้งแต่แรก คุณต้องการที่จะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ชีวิตที่มั่งคั่ง ร่ำรวย คุณก็สามารถออกแบบงานที่คุณอยากทำได้ตั้งแต่แรกค่ะ ข้อสาม คือเรื่องของการเลือกคู่ชีวิต เลือกแฟน คุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ ต้องเป็นคนที่คุณอยู่แล้วสบายใจ มีความรัก มีความชอบไปในทิศทางที่ ไม่ใช่เป็นขั้วตรงข้าม เราจะอยู่และพื้นฐานความสุข จากการที่เราอยู่กับคนที่เรารักและอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ และการที่คุณจะต้องให้ความสำคัญกับการเลือกเพื่อนคู่คิด เพื่อที่จะหาคนที่มาแชร์ประสบการณ์ แชร์ชีวิตไปด้วยกัน ก็จะต้องคุยและก็ต้องมีทัศนคติ เหตุผล ค่านิยมในการใช้ชีวิตที่ไปในทางเดียวกัน อาจจะยากหน่อย อาจจะต้องใช้เวลา แต่ก็ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ที่สามารถที่จะทำให้คุณอยู่ได้อย่างมีความสุข ทำงานมีความสุข ไปสู่การใช้ชีวิตที่มีความสุข ข้อสามก็เป็นเรื่องที่คุณอาจจะต้องใช้เวลา แต่สำคัญค่ะ ข้อสี่ต่อมาก็คือการเลือกเพื่อน การเลือกเพื่อนสำคัญรองลงมาจากการเลือกคนรักคู่ครอง คนเราจะต้องมีเพื่อน แต่การที่เราจะเลือกเพื่อนอย่างน้อยก็ต้องเลือกเพื่อนที่มีลักษณะของนิสัยไม่ขัดกัน การมีเพื่อนก็ต้องเป็นเพื่อนที่สามารถที่จะทำให้เรามีค่าเฉลี่ยของคนที่ประสบความสำเร็จอยู่ในนั้นด้วย คนห้าคนจะเป็นค่าเฉลี่ยของชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นการเลือกคนที่มีลักษณะของนิสัย ทัศนคติ ความเชื่อ และการมีแนวทางความคิดไปในทางคล้ายๆกันกับคุณ จะช่วยกันส่งเสริม แล้วก็อาจจะทำให้คุณสามารถที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ และสุดท้ายข้อที่ห้า คือต้องเลือกสังคมที่คุณอยู่ค่ะ สังคมที่อยู่แวดล้อมคุณ คนที่อยู่ล้อมรอบคุณ หลายๆอย่างมีความสัมพันธ์กันมากสำหรับคุณนะคะ ความสัมพันธ์เหล่านี้สามารถที่จะหล่อหลอมภาพลักษณ์และบุคลิกลักษณะ ความสุข และวิธีการดำเนินชีวิตของคุณได้ อยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จให้ให้ความสำคัญกับสังคมที่อยู่นะคะ ให้ไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่สร้างแรงบันดาลใจได้ คนที่เขาอยู่กับความท้าทาย แล้วเขาสามารถที่จะมีชีวิตที่เป็นต้นแบบให้คุณ เข้าไปเป็นคนคนหนึ่งที่เข้าไปเห็นความหลากหลายในสังคมที่คุณอยู่ แต่ควรจะเป็นสังคมที่มีความหลากหลายของคนที่มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีนะคะ สังคมที่ดีจะทำให้คุณได้อยู่ในสิ่งแวดล้อม อยู่ในสภาพแวดล้อม ถึงจะไม่ใช่ในเรื่องของการแข่งขัน แต่ก็จะเป็นการที่คุณได้อยู่ในกลุ่มที่เป็นพญาอินทรีเหมือนกัน คุณเลือกสังคมดีก็เท่ากับว่าคุณก็มีโอกาสที่จะมีเพื่อนร่วมทางที่ดี คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้คู่ชีวิตที่ดี ทุกอย่างถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่สภาพที่คุณอยู่ในสังคมที่ดี ถ้าคนมีโอกาสที่ดี เขาบอกว่าเราเลือกที่จะเป็นคนแบบไหน มันก็จะอยู่ที่ว่าเราจะกลายเป็นคนแบบที่เราใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นด้วย ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จค่ะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ